งามตรงนู้นค่ะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับ มาพบกับ <laughs> ทีมงาน ESan review ครับ
ถอดแมสก่อนนะ
มื้อนี้ก็เป็นลายต่างจากน้อยพี่น้อง
อันอยู่คนละมุมคนละแก่
แม่นพี่ละมีก็ไปยืนอยู่ทั้งท่าน
โอ้ บ่ค่อยมีแฮงจ้ะ ยังนั่งอยู่พี่ล่ะยืนอยู่พี่ล่ะ
มื้อนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่เท่าใดก็
29จ้า
29 พฤศจิกายน 2565 พี่น้องกับเวลาก็ประมาณ
ดีอยู่มาช่วงที่เสียงกำลังคืนมา
บ่าย 4 โมงกว่าๆ
คันมาวังหามือขึ้นหลังบ่มีเสียงค่ะ
พี่น้อง
เสียงไปซ้าย
<coughs> เสียงไปเที่ยว <laughs> เสียงออกจะเซ็กซี่เด้
สิบ่ได้หาเสียงก่อนสิ
<laughs> สิได้หาเสียงก่อน
มื้อนี้บรรยากาศดีดีพี่น้องแต่ว่าคนอาจจะบ่ปานใดบ่เต็มร้อยปานใดพี่น้อง
พี่น้องจ้ามาเลี้ยงควายซอยอุ้ยแต่ว่าอยู่ละคนละมุม พอยังเสียงอยู่ด้านหลังเวที
<laughs>
ควายอยู่พูนควายน่ะ
เอามันกว้างอีหยังจ้าเนี่ย
อัน
กองปริศนาตัว
พอดีพ่อวัดว่ามี FC
ปา
ส่งของมาให้จ้ะ
ด
จากยโสธร
จากยโสธรหลานพ่อใหญ่แปงท่านว่าน่ะ
<laughs>
ค่ะ
หลานสายพ่อใหญ่แปงส่งของมาให้มาจากยโสธร
อันผู้หน้าตาดีวันเตี่ย
เลยว่าที่แม่น เพื่อสะใภ้นั่นแหละ
จ้ะ
โอ้เสือสะไพเล่นมา
สะใภ้
จ้ะ
จ้า
เอาน้องอุ้ยจัดการยาวเลยบัดเนี่ยเฮา
อันบ็อกพี่น้องอันบ็อก
คือมีหมดขึ้นมาก่อนบ่แม่นหมดมันกินมื้อนี้จากเอาติเนี่ย
ไปลองเบิ่งดูลองเปิดเบิ่งดู
ส่งหยังมาเนาะ
นี่แหละพี่น้อง หลังจาก
อุ้ย เทคนิคในการเปิดมันคือปวดแท้
<laughs> ท่ามกลางอันนี้พี่น้องเห็นบ่พี่น้อง
ฝนกับมาอีก
ถ้าสังเกต
มื้ออื่นอุบาสิลงเกี่ยวเขาอีกทงนึงนี่มันสิเป็นจังใดนี่
ทงใด
ทงหน้าโรงเรียนไต่ค้ามไต่ค้าผู้เหลียวเพราะว่า
แล้วทงนี้เรียบร้อยแล้ว
แล้ว
เรียบร้อย
พี่น้องแต่ว่าก็มีของแถมอยู่เห็นบ่
น้ำเรียบร้อยให้กัน
ป๊าดปุ้ยสิบอกรายการเขียนให้ฟัง
น้ำเต็ม
อีหยัง
ท่อนเขาวันที่23
เลย
ผู้อายนี่ก็บอกว่าบ่ต้องสีละเวือง สีมื้อนี้ฝนสิตกป๊าดหมด
23ต้องฝนตกอ่ะ
จ้าพอตะทอนแล้วสีแล้วบ่ทันได้แล้วดีพี่แหลม ต่อด้วยข้าวเจ้าพอตะต่อข้าวเจ้าได้3กระสอบ บึ้มลงเลย
บึ้ม เอาขึ้นเล่าไปบ่เนี่ย
เอาขึ้นในมือฝนตกกันละจ้า
ตั้งฝนตกตั้งเอาขึ้นเล่า
แมน
เพราะว่าคือกันมื้อนั่นล่ะแต่ว่าก็ทัน
เพราะว่าเอาขึ้นเล่าเมื่อนั้นพอดี
แบบ
เอาขึ้นเล่าตอนเที่ยง
ป๊า ดแต่ว่าบ้านเนี่ยเอาขึ้นแบบผ้าฝนเนี่ยเพราะว่าฝนแห้งแห้งอีหลีจ้าแห้งแบบนี่แหละน้ำเต็มเลย
ของพ่อเอาขึ้นเล่าวันที่23ตอนเที่ยง ฝนตกยังมาแรง
ไอ
โอ้ยได้ยังเนี่ยอุ้ย
อู้คือจังมีอาหารญี่ปุ่น
เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ยพี่น้องเอ้ย อันนี้บ่แม่นการแสดงนี่พี่น้อง <laughs>
อาการจริงจ้ะอาการจริง
บ่ได้ใส่สตันเมียนดิ
อันนี้ของแท้พี่น้องต่างคนต่างบ่สบาย
พี่น้องเอ้ยที่ยืนห่างกันบ่แม่นอย่างเด้อจ้า ต่างคนต่างบ่สำบายก็เลยบ่อยากไปใกล้กัน
บอกความจริงรถพี่แหลม
ฮะ
โควิดรับประทานพี่น้องผ่านมาจากว่าซีซั่นนี้บ่รอดค่ะ ป๊า
มีอย่างแน่อุ้ย
ด มีอาหารญี่ปุ่น
เอา
อาหารญี่ปุ่น
จ้าแต่ว่า
อุ้ยแข็งให้เพิ่นเบิ่งนำเนี่ย
มีจดหมายน้อยบ่
โอ้ยเดี๋ยวแข็งบ่ได้อันนี้ยามันเหี่ยเพราะว่ามันน้ำมันซึมแล้วค่ะ
โอ
โอ้ยอย่างวะ
้
อะไรวะ
พูดนะ
เออพี่น้องมีของแห้ง
โอ้ยหมดรับประทานก่อนอีหลีพี่น้องเอ้ย
มีของแห้งแล้วก็ของดองพี่น้อง
แต่ว่ากินคือสมปลานี่แหละเพราะว่า
เตี๋ย
เอาเปิดไหมเปิด
น้ำลายแตกแล้ว เอากับเขามากินเขาเถอะ
กินแก้อันนี้ตัวแก้เป็นไข่ตัว
เอาสมุน
ไปนั่งไผนั่งมัน
บ่อยากติดโรคบ่หมาซุ่มเนี่ย
แต่ว่าตรวจเชื้อบ่พอแล้วล่ะค่ะแต่ว่าอาการมันเห็นเป็นอาการร้องโควิดอยู่
ผู้ใดเป็นก่อนเห็นเนี่ย
งั้นนี่คืออุ้ย ต่อมาด้วยพ่อวัดบ่แม่นพ่อวัดตากล้องเด้พ่อวัดพ่อน้องของชอปเปอร์
พ่อใหญ่เสียง พ่อใหญ่เสียงเป็นที่สอง
จ้าแล้วต่อมาก็เป็นชอปเปอร์รอบที่สอง
จะเปิดเป็นรอบสอง
จ้า
เด็กน้อยเป็นบ่ปานใดดอก
แล้วอัน
คือแต่ผู้ใหญ่นั่นล่ะ
น้องชาบเด้
ชาบนี่บ่ได้อยู่กับแม่ชาบอยู่ในตลาด
โอ
ก็เลยป้ลอดภัยไปจ้า
อันนี้พ่อวัดก็
ป๊า ดอันนี้บ่ให้ผู้ใดได้บ่ สิหนึ่งกินแรงนี่ล่ะ
<laughs>
ปลาสมปลาตัวเตี่ย
สมปะโตไหมพี่แหลม ป๊าดหอมแฮง
เสียบ สิเปลี่ยนพอดีละอุ้ยนะเบิ่งทรง
จะแม่นน้ำขาวสวกมวกเลยปุ่น
โอ้
อันนี้คือซีเมนแก้วบวงพี่แหลมเนี่ย
อันนี้มันหยัง
เตี้ย
จ้า
โอ
เจ้าป๊าดทั่วอยากกินบักอันนั้นเด้บาทนี่
้ อีหยัง
บักหยัง
บักสมหมอ
เนาะ
<laughs>
ยำนี่ดิบักสมหมอแซ่บ
แม่น
กัดแตกปุเลย
บักสมหมอบักตำยานเนาะ
แม่นอู้บ่มาน้ำลายแตกพี่น้อง ไข่เสาไหม อัน ขนาดเพิ่นเอาอันนี้ <laughs> กะปิเหม็นๆมาใกล้ดังพี่
ถือกินบ่
บ่ได้กินอย่างไรค่ะ
โอ้จมูกไม่ได้กินเลยใช่ไหม
แม่นแล้วกับ
เค็มจืดจางหยังก็
เค็มกับบ่รู้เรื่องอีหยังบ่รู้เรื่องแล้วพื้นนี่ขึ้นเต็มโต๊ะเลย
บ่รู้รสเลยแมันบ่ โอ้
แบบหนักหนักหลายจ้ะแบบโอ้ยคิดว่าสิบ่รอดพุ่นล่ะ เสียงนี่เว้ากันนี่ โบกมืออย่างเดียวผู้ใดโทรมาตัดสายถิ่มหมดเพราะว่าบ่สามารถที่สิเปล่งเสียงออกได้จ้ะ
<laughs>
อันนี้ยังถือว่าดีหลายแล้วล่ะเสียงมาแล้ว
อันนี้พอวัดไทยไกลจากหน่อยนิดหน่อย
จ้า
อืม
ตรวจหาเชื้อสองเทื่อบ่มีแล้วค่ะปลอดภัยแล้วแต่ว่ามันยังแบบเสียงยังบ่ได้มา
อืม มันมีผลสะท้อนผล
จ้า
อันนั้นอยู่
โอ้ยขนม
อืม
ป๊าดเอาหมดผู้เดียวได้บ่บ่แบ่งได้บ่แบ่งผู้ใดเลยเด้นี่
<laughs> มีจดหมายหน่อยบ่มีพิมพ์มาบ่
ฮะ
มีพิมพ์มาบ่
กะให้ทีมงานเจ้าน่ะจ้า
เอ
แบ่งปันทีมงาน
จากส่วนเรียกก็ว่าไป
สั่งตะหมดนี่แล้วมันมากินก่อนเดี๋ยวนี้
อืม
จ้า
ขอบคุณหลายๆจ้าที่ยังกินฮอด ใหญ่ซ้ายไอพีอยู่ทางผู้เวียงอยู่ผู้หน้าตาดีก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อถึงอัน
<laughs>
พ่อตาแม่ยายทางยโสพร้อม อันเสียงบ่ค่อยอันปานใดจะอยากเปล่งออกดังๆอยู่
เออ
มันแห่งดังได้ซ้ำนี้
จ้ะ
โอ้ยมาพ้อกันแต่ละเที่ยกันห่างกัน ประมาณ20 เมตร
3 วา2ศอก
ห่างเหินกันขนาด ที่จริงมื้อนี้บรรยากาศดีดีพี่น้องบรรยากาศยามมื้อแลง
จ้ะ อัน ตก3เทื่อเนาะ23 24 25อีก ป๊าดสนุก มื้อนี้โอกาสฝนสิตกยังมี 10% มื้ออื่นอีก 40% ว่าเฮ็ดจั่งใด ก็สิได้เกี่ยวตากไว้เทิงคันแท้เอาล่ะจ้ะ
ก็ต้องเกี่ยวล่ะมันฮอดยามแล้ว
จ้ะ เพราะว่าเตรียมพร้อมหมดแล้ว
เวลาบังคับแล้ว
อันพี่น้องมากินน้ำยาตีนไก่นำอุ้ยเด้อมื้ออื่นอุ้ยเฮ็ดน้ำยาตีนไก่บ่แม่นอุ้ยดอกอุ้ยให้พ่อเพิ่นเฮ็ดให้
เด้ เด้
ให้พ่ออยู่ในตลาดเฮ็ดให้จ้ะ อันบ่มีเวลาที่สิเฮ็ดดอก
โอเค ช่วง3 สัปดาห์แรกที่เปลี่ยนเนี่ยมัน
เมื่อยอีหลีจ้ะเมื่อยแบบ
เมื่อย เจ้าว่าเก่งอยู่ไปล้ำได้เนาะ
อันนี้ก็พากันเซาแล้วล่ะเพียงแต่ว่า
จ้า
ผลต่อเนื่องซื่อๆผลต่อเนื่องซื่อๆ
ขย้อนเพิ่นว่าอาการโควิดแท้ๆก็บ่หนักเท่ารองอุ้ยเชื่ออยู่
ถ้าผู้ใดเป็นเทื่อที่สองจะเมื่อยก็เทื่อแรกเด้ เขาว่าดอกว่า
แต่ถามเปอร์
เปิ้นแข็งแรง
เปอร์มันแข็งแรงเนาะเพราะว่าเขาไปฟิตเนสร่างกายอยู่เรื่อยๆจ้าเปอร์เป็นไข้หนักๆอยู่2มื้อ
ต้องเป็นเด็กน้อยน้ำเนาะ
มื้อที่4หาเชื้อบ่พ้อแล้วเพราะว่าตรวจให้เอา ATK มาตรวจมาหยังให้ก็บ่มีแล้วเพิ่นก็ว่า บ่เมื่อยเด้แม่ เสียงเพิ่นก็บ่แหบ <coughs> กินหยังเพิ่นก็รู้เรื่องหมดแซ่บคือเก่ามีอีกบ่ <laughs> นะเด็กน้อยเนาะ
พี่ละมี
จ้ะ
หยังฝากท่านผู้ชมบ่
ก็มีแต่ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่ส่งของมาให้เรื่อยๆจ้า
เจ้ เจ้
FC ที่น่าฮักจ้า ขอให้สุขภาพแข็งแรงจ้า
<laughs> คือบ่ถอยไปจาก100 เมตรแล้วค่อยฮ้องมา ถ้าสิไปไกลปานนั้น
คุณพี่น้องควายกำลังกินหญ้าอยู่จ้า
โอ้ยบักจืดอุ้ยบ่แม่นว่าเราบ่ดื้อเด้อดื้อ
จ้า
ไปซนต้นทุเรียนพอเพิ่นหักแล้วต้นหนึงแล้ว
เจ้
เดี๋ยวเฮาจักหน่อยเฮาจะไปพาไปเบิ่งควายเนาะ
ก็ย่างไปเบิ่งแป๊บนึง
ย่างไปเบิ่งควายบรรยากาศ จ้า
อุ้ยสะออนเขาอีเตี้ยอุ้ยได้หลายปีนี้
เดี๋ยว ได้จากสอบ
ได้เขาอีเตี้ย42สอบเพราะว่า
โอ้สุดยอดเลย
ขนาดบ่งามเต็มร้อยคือยังปีกายได้นี่
สุดยอดสุดยอด
ได้เขาเจ้าเจ็ดกระสอบ ก็สิเอาไปใส่หนี้ที่ยืมกินก็สิประมาณ10สอบเหลืออยู่10 30สอบอยู่
เอาบักน้อยๆไปใส่เนี่ยมันอยู่ใส่แล้ว
นั่นเด้บักขี้ดื้อ
เดี๋ยว
ตัวใด บักถุงเงินบ่ถุง
โอ้ยแต่สามารถจำนะ
เอาอุ้ยว่าเอาขอปลูกลงดำตอนเนื่องเลยเฮาสนุก
บรรยากาศ
ไอ้มันเกิดนอบ่นั่นน่ะ
บ้านนอกคอกนา
มันเปียกบ่
ป้าที่จะหมุน
อันบักเงิน บักขี้ดังตัวน่ะติดเพิ่นน่ะ
ฮัลโหลอันนี้ตัวนี้ชื่ออะไรเนี่ย
อุ้มบุญค่ะ
ไปอุ้มบนนะนี่เตี่ย
ถ้าบ่ติดจักโตเพราะว่า
เตี่ย ทำไมตัวสนะ
จ้ารอให้สมบูรณ์ก่อนมันเหลือโตละรอบ
จ้ะ ตัวนี้อุ้มบุญเพราะว่า จำไม่ได้แล้วเมียนั่งตัวใหญ่กว่าเก่า
เพราะว่า
จ้า
ให้น้องมาอัลตราซาวด์เบิ่งไข่บ่ตกเลยมันก็เลยบ่ต้องทับกับแบบให้สมบูรณ์ดีๆก่อน
ให้เขารอให้เขาสมบูรณ์จักหน้อยก่อน
ตัวนี้ทับมันไข่ตกอยู่สามหน่วยสิ ทับไปแล้วผัดคืนอีกวันที่ 18อ่ะนะ
ตัวนั้นเด้ซื้อหยังอ่ะ
ตัวนั้นอีคำหลาจ้า
จำไม่ได้เด้ จำไม่ได้เด้น่ะ ตัวนั้นไหม
คำแรกก็นั่นล่ะบุญค้ำบุญหยัง
โอ้
บุญค้ำที่เดิน
โอ้ยคอยเป็นนั่นพลอยกับทับบ่ติดก็เลยว่าสิเปลี่ยนเป็นไอ้เจ้าปังแปดริ้วล่ะ
ลองเบิ่ง
ตัวนี้ทับดอนกับบ่ติด ก็เลยรอก่อน
โอ้ยเบิ่งพ่อใหญ่เสียงเรานั่งสำบายพุ่นน่ะ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศแรกของปีที่ทุ่งนาเต็มไปด้วยเฟือง
จ้ะแล้วก็น้ำจ้ะ
แล้วก็น้ำ
เกี่ยวข้าวแล้วมีแต่น้ำพุ่นน่ะ
ตะวันกำลังตกดิน
บ่แม่นน้ำน้อยๆเด้เพราะว่าเครื่องแข้งเพียงหัวเข่าพุ่นเด้น่ะจ้ะน่ะ
นาเฮาก็จะเป็นจังซี่ล่ะ
แม่น
เฮ็ดนาปังเลยอุ้ย
อัน ถ้าบ่ซ้ำมาอีกก็บ่มีน้ำใส่คือเก่าละเพราะว่า
จ้ะ <laughs> นั่งน้อยๆนั่งน้อยๆให้บักน้อยๆก่อน
บักน้อยๆจ้ะบักน้อยๆ
บักน้อยๆเอาแล้วซื้อหยังก่อนเฮ้อน้อง
วันดีจ้ะ
วันดี
เพราะว่าเกิดวันมือวันพ่อพอดีก็เลยเอาวันดีเลย
วันดีศรีสยามเด้แต่ว่าเกิดวันดีเด้
วันดีวันดี อันพุ่นนางหยัง
ออมสินจ้า
นางออมสิน
แม่โปอันนั้นน่ะ
แม่โป
อันนั้นติดแล้วละเพราะว่าทับไอ้สายเบิ้มพันล้านออกปีหน้าจ้า
โอ้เพิ่นเล่นควายตั้งแต่ควายอั่น พัฒนาตอนนั้นแหม
เขาก็ต้องสายพัฒนาแล้วเนาะ
พุ่นละเนาะ
แม่พันธุ์เป็นจังไดแล้วแต่ มันก็ให้ลูกดีอยู่เดะล่ะ
ลูกก็เกินโตโตทุกโตอยู่
อุ้มบุญก็กินหญ้าดีแท้ลูก เบิ่งนางอุ้มบุญนางไปกินหญ้าอันหลอดบวง
กำลังแซ่บ
เดี๋ยวนี้กำลังนั่นเล็งเบิ่งมาพอพันธุ์เขาน้ำอันโตใดที่ ผสมจริงมัน
มันติดวะติ
เบิ่ง ดีเบิ่งไฟกับเพราะว่า
โอ้โอ้ลูกหล่ะ คือของเสียกแท้ลูก
โอ้ของอันนั่นแล้ว
นี่ไปออกเร็วๆ
น้ำมักจับ
แต่ว่าล้อทับอยู่สามแม่จ้ะตอนนี้
เทียบหญ้าดีเนาะโอ้ยหญ้าเก่งดีอุ้มบุญ
เบิ่งทางนี้มา
อันน้อยๆลูกใครนะ
ตัวนี้ก็ลูกออมสินจ้า
โอ้มัน
ถุงเงิน
ที่ถุงเงินเด้อ
ลูกใครก่อนลูกบัก
ลูกเก่งจ้าตัวสุดท้ายของเก่ง
นางพอมันเนาะ
อัน พูนค่อยแม่นั่น ถุงท้องลูกของ พลอยมณีลูกบ่มีพอ
ปล่อยมานี้
ไอเด็กไม่มีพ่อไอเด็กไม่มีพ่อ
ลูกไม่มีพ่อแต่ตัว ใช้ได้อยู่
จ้า บ่แทงเขาก็บ่ได้ดื้อหลาย มันเอาบ่อยู่แล้วเนาะมันก็ ตัวนี้ก็ สิได้ปีวันที่5เนี่ยเพราะว่า วันที่5จะถึงเนี่ย5 ธันวาเนี่ย เอ้ยแม่นบ่ว่าอ้าย เกิดวันที่5 ธันวาได้เนาะ ถุงเงินไหม
แซ่บบ่อุ้มบุญแซ่บบ่ อุ้มบุญแซ่บบ่
5 พฤศจิกา เออถ้าแม่น5 พฤศจิกาน่ะล่ะแม่นอยู่
ควายซุมนี้มันเข้ากล้องดูเนาะ
ได้ปีนึงแล้ว
มันก็เลยลึงเฮา
มันเรื่อง
ถ้ายามมื้อเว้นนั่น ควายนอนห่ม ตัวนี้ก็สิไปนอนเฝ้าน้องๆเพิ่น นางนี่ก็สินอนเฝ้าเถียงนา
จ้ะ
เดี๋ยวนี้พี่แหลมเขาใกล้ได้อยู่แล้วบ่ห่วงแล้วน้องใหญ่แล้ว <laughs> น้องใหญ่แล้วคันน้องบ่ใหญ่น่ะอัน นางก็สิไปกวนอยู่ไหน
เอาพะวัดจ้า
จ้า
มื้อนี้กะ
พอสมควร
สบายสบาย
สมควรแก่เวลา
จ้า
เพราะว่าถ้าให้ทีมงานเขาแข็งแรงกว่านี้จักหน่อย ก็สิมา
จ้า
ถ่ายทำใหม่ให้น้องอุ้ยสดใสกว่านี้ก่อน
แม่น
ความสวยเราก็ บ่ลดปานนี้ดอก
ความสวยคงทน
<laughs>
จ้า
โอเคเนาะ
จ้าสวัสดีจ้า
โอ้ยเสียงหลอดบ่เนาะพิธีกร
ขอบคุณค่ะที่คิดฮอด
<laughs> เอาละครับพี่น้องมื้อนี้ก็
ขนาดขอบคุณค่ะเสียงยังดับเนาะ
สมควรแก่เวลาพอวัดกับทีมงานก็ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
จ้า สวัสดีจ้าขอบคุณหลายๆจ้าที่คิดฮอดกันเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณนะน้องสายผู้หน้าตาดีพร้อม
ตะวันตกดิน
บ่ถิ่มจักเทีย อันนี้ก็เกือบเอาชีวิตบ่รอดดิพวกพี่แหลมเนี่ย
อะไร
ช่วงฝนมาใหม่ๆพากันนั่นไปสามเขาอยู่นานหน้าโรงเรียนน่ะนะห่วยล่ะ
ต้นไม้
พอตะจอดรถอยู่ประมาณกองเฟียงอ่ะล่ะ ฟ้าลงต้นเนี่ยใบมันแห้งๆน่ะฟ้าลงได้นี่
ฟ้าหลวงแต่โอ้ตาย่านเถอะวะ
เบ็ดพ่อใหญ่เสียงตัวเนี่ย
<laughs>
มันลากเบ็ดมาเนี่ย
น่าจะใช่
นี่เบ็ด คันเบ็ด
มีโตเบ็ดบ่ล่ะนี่
ไปกันดอกจ้าบ๊ายบาย
โอ้ ไม่มีโอเค ไม่มีตัวเบ็ด
เขาอีหยังตีไว้เนี่ย
เขาปูเขาเจ้าจ้า สิได้หักกระสอบมากอกใส่
มันแห้งดีแล้วจ้ะ
แสดงว่าเขาน้าของอุ้ยเนี่ยถือชะโลกับเขาอีเตี้ย
สิแมนพอ
ให้ผลผลิตดีเด้อ
จ้ะ
อันนี้ก็คิดว่าสิบ่ได้เกี่ยวหมากมันยังดีอยู่นี่ขนาดตายน้ำ
เป็นละมี่
จ้ะ
เล่นเฟียงบ่
โอ้ แล้วเป็นเด็กน้อยขึ้นมาโดดเฟียงเทิงๆคุณเด้
ตีร่างกายให้เบิ่งแน่แล้ว
ตอนนี้บ่ไหวแล้วเฒ่า
ตีร่างกายเบิ่งแน่
ชราแล้ว
เพราะว่าต้องเอามาม่ากับขนมไปกิน
ทำนั่นล่ะ
เดี๋ยวสิมากินดอก
บ่หมดก่อนสิ
บ่ก็ว่ากันใหม่ โดดเฟียงตีลังกาโอ้ยลงมานี่โอ้ยเมียจ่มดีว่าซั่น
เดี๋ยวจะให้เปอร์เอาไปให้ย่าดอกเด้อค่ะ
โอเค ให้อ้วนนำเด้อ จ้า บ๊ายบาย